กระเพรา หมูสามชั้น ครับวันนี้เป็นกระเพราหมูชิ้นนะครับ ทำง่ายๆ สไตล์ครัวในสวน เกือบลืม ไม่งั้นอ่ะ มันจะไม่คล่อง จวด น้ำมันเลย เมนูนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าเมนูเพิ่มไขมัน เมนูเพิ่มไขมัน หมูสามชั้นน่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้ว สามชั้น โอเคครับ พริกกระเทียม ผัดกะเพรา ไฟต้องแรง สังเกตนะครับ <coughs> ทุกร้านเวลาเราเดินผ่าน เวลาร้านเขาผัดกะเพรา เอ๊ะทำไมเขาใส่พริกนิดเดียว นิดเดียวแต่ โอ้โหเดินผ่านฉุนจาม ทีเด็ดเขาอยู่ที่ไฟ ใส่หมูลงไป ดูไฟ ไฟต้องแรง เครื่องปรุง โอ้ บอกแล้ว อย่าเป๊กเยอะ โอ้ ที่จริงแล้วเวลาเราผัดกะเพรา เราเตรียมเครื่องไว้เลยก็ได้ เราจะได้ไม่ต้องมารีบ แต่ตอนนี้ ผมมาเป็นคนที่ทำกับข้าวแบบ ชอบแบบ ทำไป ทำแข่งอะทำแข่งกับไฟอะมันดี เผื่อว่าในวันหนึ่งเรามาเปิดร้าน เวลาลูกค้ามาสั่ง เราจะได้ ทำได้ทัน เรากะเวลาของตัวเราถูก ปิดไฟ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ หมูหนักๆ ข้าวร้อนครับ หอม หอมบอกได้คำเดียวว่าหอม มา เผ็ด หมูนุ่มกำลังดี แล้วก็ กลิ่นกะเพรา โอเค จะเผ็ด ไม่เผ็ดมีนี่อีก เต็มคำ อร่อย